อันนี้ครูสาวคิดสั้นวิ่งราวร้านทองดังที่เมืองร้อยเอ็ด เมืองร้อยเกิน ได้ไปสองบาทแต่ก็ไม่รอดครับถูกพนักงานสาวกระโดดถีบจับตัวได้สอบสวนโอ้โหมีหนี้ จำนวนมาก ก็เลยคิดสั้นครับ อยากหาเงินไปใช้หนี้นะครับ เลยหมดอนาคตในวันครูครับครูอีหลีครับพี่น้อง อะไรไส้จังได เงินเดือนมันคือหมด เออ ขนาดบางคนนะไม่มีเงินเดือนเขาก็อยู่ได้นะ เออชาวไร่ชาวนาชาวสวนบางคนนี่ก็บ่ได้ มีเงินดอกเงินเดือนหยังเพิ่นก็อยู่ของเพิ่นได้ แต่นี่มีเงินเดือนคือบ่ประหยัดกินประหยัดใช้ เออไม่ประหยัดกินไม่ประหยัดใช้ มันก็เลยทำให้ เงินไม่พอ เพราะเป็นหนี้หลาย เว้ย คิดสั้นไปวิ่ง ที่ ร้านทองดังของเมืองร้อยเกิน พี่น้องอย่าออกง่ายเด้อ พูดจาภาษากฎหมายมีอยู่นะวันนี้ <laughs> ทนายบูมมาถึงแล้ว มานั่งรอแล้ว จบข่าวนี้แหละ ใครมีเรื่องอะไรครับอยากจะถามทนายบูม ทนายบูมเพิ่งเดินทางกลับมาจาก จังหวัดตราดน่าจะเป็นเมื่อวานใช่ไหม เพราะว่าไปเที่ยวจังหวัดตราดเนี่ย เออที่เกาะช้างนี่แหละ วันนี้ใครมีปัญหาเรื่อง กฎหมายครับ เรื่องอะไรก็ได้ครับรีบเลย พิมพ์คำถามมาด่วนเลยครับพี่น้องด่วนครับจะถามเรื่องอะไรด่วนเลยครับพี่น้องบัดนี้ทนายมานะครับ เรามีเวลาคุยกับทนายสามสิบนาที มาพูดเรื่องครูสาวนี้ก่อน เกิดเหตุคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์แบบหญิงเข้ามาที่ร้านทองเยาวราช สาขาหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด โดยทำทีเข้ามาจะซื้อข้อมือทองคำหนักสองบาท และหลังจากเลือก เลือกอะไรเขาเลือกลายลายทอง เลือกอยู่ประมาณสิบนาที จากนั้นบอกกับพนักงานขายว่าจะออกไปกดเงินก่อนประมาณห้านาทีก็ได้กลับมาที่ร้านอีก อ้างว่ากดเงินมาแล้ว และต้องการจะเอาเส้นที่เลือกไว้ซึ่งมีน้ำหนักสองบาท พนักงานในร้านจึงแจ้งว่าขอชั่งน้ำหนักที่ชัดเจนก่อน แล้วจะรู้ว่าเป็นราคาเท่าไหร่ คนร้ายจึงบอกว่ายังไม่ต้องชั่งก็ได้แต่ขอดูลายที่เลือกก่อน พอคนขายส่งให้ก็รีบคว้าทองวิ่งหนี ไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านทันที โอ้ยเนาะไวขนาดเลย และพยายามสตาร์ทรถ และพยายามสตาร์ทรถเพื่อ ที่จะขี่หลบหนี แต่รถมันไม่ติดโอ้ สตาร์ทบ่ติดไหม จากนั้นพนักงานร้านทองก็คือนางสาวออนปิยากลางไทยสงฆ์และนางสาวนิรชาสุริโย อายุยี่สิบแปดปีเท่ากันครับวิ่งไล่ไปเลยครับนั่น แล้วกระโดดถีบคนร้ายเลยครับ คุมตัวไว้ได้จริงครับพี่น้อง แล้วก็โทรแจ้งเจ้าที่ตำรวจป้อมยามตำบลเกาะแก้วหน้ามหาวิทยาลัย รัฐราชภัฏร้อยเอ็ด มาควบคุมตัวไป โอ้ยคนเท่าเนาะกว่าจะได้เป็นครูบาอาจารย์กว่าจะมีเงินเดือนเป็นแต่เสียดายอนาคตแท้ ก่อนที่จะทราบว่าคนร้ายรายนี้คือ นางสาว ชานิมาชื่นตา อายุเพียงสามสิบสองปี ภูมิลำเนาบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบหมู่ที่เจ็ดตำบลทุ่งแต้อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ซึ่งเป็นครูรับราชการสอนระดับประถมศึกษา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ไม่ได้รับราชการครับ เป็นครูที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งครับโอ้ นึกว่าเรารับราชการ ซึ่งเป็นครู สอนระดับประถมในโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง ที่ตำบลทวัดดินแดงอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด จากนั้นตำรวจสภ.เสลภูมิก็เลยคุมตัวเอาไว้เรียบร้อย ที่เป็นภาครัฐเอกชนก็เสียอนาคตเบิดแล้วครับพี่น้องก็จะได้เข้าคุก จากการสอบสวนในเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่า ก่อนที่จะมาเป็นครูเนี่ย เออได้เอาเงินไปลงทุนกับเพื่อนขายรถยนต์มือสองที่กรุงเทพ แต่ว่าประสบปัญหาขาดทุนครับไม่เหลือไม่หลอครับเงินเกลี้ยงตับเลย จึงกลับมาที่บ้านเกิด มาสมัครเป็นครู เออกลับมากลับมายโสธรบ้านเกิด แต่ว่ามาสมัครเป็นครูสอนอยู่ที่อำเภอ อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งมันก็ติดกับยโสธรใช่ไหม แล้วมาเป็นครูกับซ้ำ มาอยู่บ้านเจ้าของล่ะครับ สอนโรงเรียนเอกชน ทีนี้หลังจากนั้นก็ ไม่หยุดนะก็ยังลงทุนต่อ โดยการไปกู้เงินมาหลายหลายสถาบัน ทั้งยืมเพื่อนพี่น้องมองได้ก็ไปกู้มาเบิดครับพี่น้อง ก็ไปทำธุรกิจอีก เออหลังจากขาดขาดทุนในครั้งนั้น ขายรถมือสองที่กรุงเทพขาดทุนทีนี้ก็ไปกู้มาทำธุรกิจอีก มาทำอีกก็เจ๊งอีก โอ้ยเนาะ พอเจ๊งธนาคารก็ตามครับบัดนี้ตามทวงตามถาม ทั้งนี้กับญาติพี่น้องพี่น้องก็ทวงถาม สองคนขี่มอเตอร์ไซค์ สวมหมวกกันน็อกก็มาถามทุกวันปวดหัวเลยบัดนี้ นี่ตั้งหลายล้านครับพี่น้องอ้าวตายเลย ก็เลยคิดสั้นครับ เย่ปกติคนคิดสั้นต้องผูกคอตายนะ <laughs> ลมควันนะ แต่นี่คิดสั้นโดยการนึกถึงนี่แหละ ต้องปล้นร้านทองต้องจี้ร้านทองนี่แหละ <laughs> ก็เลยไปจี้ ร้านทอง เอ ไปฉกชิงวิ่งราวได้ทองแล้ววิ่งออกไปมอเตอร์ไซค์ก็ดันสตาร์ทไม่ติด ก็เลยต้องเข้าคุกถึงสตาร์ทติดก็ไม่รอดหรอกครับเพราะกล้องวงจรปิดเต็มบ้านเต็มเมือง เอาเป็นว่าตอนนี้คุณครูไม่ได้ไปโรงเรียนครับไม่ได้สอนละ โดนจับไปแล้วครับเมื่อวานวันครูพอดีก็จะได้เข้าคุกเข้าตาราง เนื่องจาก ไป วิ่งราวร้านทองดังเมืองร้อยเอ็ด ได้ไปสองบาทแต่ก็ไม่รอดถูกพนักงานสองคนกระโดดถีบ ควบคุมตัวไว้ได้ตอนนี้หมดอนาคต เรียบร้อยครับพี่น้อง